คน
คืนนั้นหลายรอบอ่ะ
สี่ ง่วงนอนหลับกันแม่งสะกิดกู
ผู้รอบนี้ผู้หญิงสะกิดเลย
สะกิดปุ๊บกูตื่นมากดนาฬิกาดูตีสอง
แข็งปกติว่ารอบสองนี่
แข็งจัดแข็งจัด เพราะว่าเพราะว่ามันถูกต้องไงตื่นมาแปดโมงเช้าลืมตามาเจอกัน
เสร็จปุ๊บหลับ
อ๋อ
ดูดปากกันหน่อยทีนี้
ปากอับๆอย่างนั้นนะ
โอ้โหมันโอ้โห
มันนัว
ระเบิดความรักเขาเรียกมันไม่สนใจหรอก
กูยอมรับว่าเขาโอ้โหสุดอะหมายถึงว่าหน้าตาเขาอะ
อืมเป็นดาวคณะ
ประมาณนั้น
ดาวฟิลดาว
ตอนแรกกูไม่กล้าเว้ยกูก็นั่งอยู่บนเตียงแต่เขาเริ่มก่อน
จริงเหรอ
บุกมึงก่อนเลยฮะ
ใช่เขามาดูปาก
เฮียโคตรเฟี้ยวเลย
ระดับดาวเลยนะ
ครั้งมหาลัย
อ่า
อ่าที่เรียกว่าเป็นแบบไม่มีความสัมพันธ์ด้วยแบบจริงๆเออปกติมันมีครั้งสองครั้งแต่มันยังพอแบบจีบๆกันแต่อันนี้คือแบบไม่รู้จักเลย
รู้จักฉันไม่รู้จักเธอของจริงเลย
เกิดจากการที่แอปนี่แหละแอปแดงทั่วไปแมสสุด
อ่า อ๋อสีแดงคลาสสิกเลยอ่ะ
อ่าโอเค
อ่ายืนเล่นกับเพื่อน แล้วก็ปัดเล่น
อืมจำได้เลย
ปัดเล่นแล้วก็แบบไม่มีอะไรแบบไอ้โดเพื่อนชื่อโด
อ่าจำได้เลย
โดปัดเล่นให้กูหน่อยไอ้โดแม่งปัดหลัวปัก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 แม่งติดมาคนหนึ่ง
ปัดรัว อ๋อ
ปึ้ง อิสแมท
เออ
อ่า
เอาขึ้นมากลางหน้าจออีสแมท
อิสแมทมึงดูนะ
กูแบบโหโดไอ้ปัดทำไมกูไม่ได้อยากได้เลยอะไรเงี้ยปากแข็งจริงๆแอบเห็นอยู่อ๋ออวบหน่อยนี่หว่า
ไอ้เหี้ยเป๊กเลย
เออนิดนึงแต่ดึงโดเหี้ยปัดมั่วกดล็อกจอเลยแยกกับเพื่อนกูกดดูก่อนแน่
รีบหันหลังจังเอามือถือว่า
ไอสัตว์แม่งทักมาก่อนด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเขาทักมาว่าอะไรถ้าพวกวันไหน
เออ
ไม่เขาก็คงทักมาปกติป่ะ
ปกติเว้ยอันเนี้ยกูคุยนานนะคุยประมาณเกือบวันทั่วไปถามกันถามไถ่นู่นนี่เหมือนจะจีบกันอะไรเงี้ยกูก็ไม่ได้ลงใจอะไรหรอกก็สนุกสนุกอันนี้หลายๆชั่วโมงนะคุยกันสักพักก็ลามไปถึงเรื่องแบบว่า อยากไปนอนข้างนอกจัง
ใครเปิดใครเปิด
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอผู้หญิง
แล้วก็นอนบ้านเราไหมอะไรเงี้ยก็คุยเล่นกัน
อ๋อเย้าเย้ามันอยู่ช่วง
มึงบอก
เออ
เย้าเย้าลองเชิงกันเนี่ยว่าแบบจะจริงหรือไม่จริง
ใช่ จนสุดท้ายก็มาจริงลง บี ที เอส มา
อ่า
ใส่ช็อปมาเลยใส่ช็อปวิศวะผู้หญิงใส่กระโปรงเสื้อธรรมดาแต่ว่าคลุมช็อปมา
เป็นเด็กช่างเหรอ ไอ้
อ่า
ตัว
อวบป่ะตามตามคอนเซ็ปต์ป่ะตามรูปป่ะ
ถูกต้อง คือกูรู้แหละว่าถูกต้องเลย
อ่า
นั่นแหละแล้วก็อาบน้ำกัน
อืม
แต่ไม่ได้อาบด้วยกันนะให้เขาอาบอะไรเงี้ยแล้วกูก็อาบอาบเสร็จก็แต่งตัวก็หยอกล้อเล่นกันปกติ
อ่า อ่า
สุดท้ายก็คำไปคำมาก็เลยเอาอะ
หยอกล้อเล่นกันหมายถึง หยอกยังไงวะ
ต้องเริ่มด้วยการนอนตักก่อน
ขอหนุนตักมึง
เย้าเย้า
กู
อ๋อ
นอนตักเขา
อ่า อ่า
โอ้โห
โอ้ยต้องต้องมีพูดอะไรก็โอ้ยปวดหลังจังเลย
เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ผู้หญิงก็เล่นด้วยก็ไม่ได้ผลักหนีแล้วก็อะไรเงี้ยก็แบบสุดท้ายก็เออกันรอบหนึ่งปุ๊บคน
คืนนั้นหลายรอบอ่ะ
สี่ เอา
ทุกวันนี้มึงไม่เหี่ยวนี่
เออทุกวันนี้คุยกูเหี่ยว
มึงใช้งานหนักเกินไงโด
ไอ้เชี่ยแม่งดีแม่งดีว่ะแม่งอวบว่ะแม่งดีแม่ง
เบรกแป๊บนึง เออ
ท้ายตรงท้าย
อ่ามันตรงท้ายเราต้องยอมรับตรงๆว่าแบบแจ๋วเลยอย่างงี้
อ่า <laughs> ไอ้เหี้ยเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
พูดคือเข้าท่า เข้าท่า
มีครั้งแรกเสร็จตอนห้าทุ่มตอนนั้นดีใจมากรู้สึกว่ายาวคืนนี้ยาวง่วงนอนหลับกันแม่งสะกิดกู
ผู้รอบนี้ผู้หญิงสะกิดเลย
สะกิดปุ๊บกูตื่นมากดนาฬิกาดูตีสอง
เอ้ย
เช่ยเป็นยกเป็นยกอ่ะ
สามชั่วโมงี
อ่า
ตื่นมาเอาอีกแล้วก็หลับอีก
ยังแข็งปกติว่ารอบสองนี่
แข็งจัดแข็งจัด เพราะว่าเพราะว่ามันถูกต้องไง
โอ้
เกลียดมาก
ในใจข้างในมันใช่อ่ะใช่ป่ะมันก็เอาได้ตลอดอ่ะ
มันใช่ เปล่าตอนนั้นมันอะไรก็ได้มันวัยรุ่นไง
เออ
แรงกูเยอะตีสองเสร็จก็เหนื่อยไง
หลับอีกแล้ว
รอบสองหลับ
อ่ะเสร็จปุ๊บหลับ
ตื่นมาแปดโมงเช้าลืมตามาเจอกันสบตากันดูดปากกันหน่อยทีนี้
ปากอับๆอย่างนั้นนะ
โอ้โหมันโอ้โห
มันนัว
ระเบิดความรักเขาเรียกมันไม่สนใจหรอก กันปกติแต่คราวนี้กูแบบเริ่มเหนื่อยแล้วแล้วก็แตกแตกไวด้วย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เออ
อาการเริ่มออกแล้ว
เหนื่อยแต่ว่าที่แตกไวเพราะว่ามันยังใช่อยู่มันก็เลยไว
ยังยังถือว่า
เออมันยังแจ๋วอยู่
ยังเข้าท่าอยู่
ยังแจ๋วอยู่ อ๋อแล้วก็เรียกไปกินข้าวแต่แม่แต่แม่กูไม่ชอบหน้าจัด
อ๋อ
สีหน้าออกเลย
อ๋อโอเค
เพราะว่าเขาไม่มีสัมมาคารวะเหรอ
หัวนอนปลายตีนไม่มีเหี้ยอะไรเลยกินข้าวเสร็จเข้าห้องแม่งจะเอาต่อ
นะ
กูจะเอา
อ๋อ
นัวเนียนัวเนีย
กูก็มาดิสัตว์
ก็มาเด้แต่คราวนี้แม่งมาแต่เจียวแม่งไม่ไหวแล้ว
โอ้มันโรยลาแล้วล่ะสามสี่ทีแล้ว
ไอ้เหี้ยมันโรยลาแล้วเขาก็เลื้อยๆไปจะ เจอขี้เปียกกูเจอขี้เปียกกูเลยคราวนี้ กันไม่ได้ล้างอ่ะ
เออเจอของจริงอะนะ
เจอของจริงไปล้างเดี๋ยวเดี๋ยวให้อะไรอย่างเงี้ยกูยื้อบอกเฮ้ย เลยนู่นนี่เออขี้เกียจถ้าไปล้างแม่งไม่มีอารมณ์แล้วแต่กูก็ลุกไปล้างเพราะกูอยากให้แม่งอม
ลึกๆรอบสี่ก็คือยังยังแอบใช่อยู่
ยังแอบใช่อยู่
ยังใช่อยู่
ยังรู้สึกว่ายังได้อีกนิดเว้ย
เออยังยังพอไปต่อได้
ก็ต้องไปล้างใส่กันต่อจน ไม่ใช่แล้วว่ะไอ้เหี้ยรอบนี้ไม่ใช่แล้วกลับบ้านดีกว่าแม่งก็เลยใส่ช็อป
มึงไม่เสร็จ อ่า
กูถามว่าเรียนวิทย์วะเหรอว่าเปล่าช็อปแฟนเก่า กูถามว่าอ๋อแล้วเลิกกันหรืออะไรยังไงบอกก็ยังคุยกันอยู่ก็ยังมีเซ็กกันอยู่อะไรเงี้ย
เขาฟรีดอม
แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าอ๋อเป็นคนที่ชอบมีเซ็กแล้วก็มีเพื่อนฝรั่งโทรมา แล้วปุ๊บมีปาร์ตี้กันตรงบางหว้ามันจะมีคอนโดอะไรแถวนั้นอะไปไหม
ชวนมึง
ชวนกูไปมัวเซ็กแน่นอน เนี่ย
ไปป่ะ
ไม่ไป ตอนนั้นยังตกใจอยู่กับการแบบเปิดขนาดนี้ไงก็เลยไปส่งแล้วก็จะจบเดินก็เดินคู่กันปกติแหละ ไอ้ติ๊ดไอ้เหี้ยมึงยืนอยู่กับใครตอนนั้นน่ะ
กูอยู่กับนุ่น
อ๋อเจอเจอเจอเขาเจอคนคนนี้
เจอเดินมาเจอปุ๊บ
เออ
กูอะไปจอดรถแล้วกูก็เดินออกมาดูดบุหรี่หน้าร้านไอ้เหี้ยเพื่อนกูอะเดินมาแต่ไกลเลยเขาเดินข้างกันมา
ข้างกัน
เดินข้างกันแบบใกล้มาเลยกูรู้เลยมาด้วยกันอะพอไอโดแม่งเห็นกูปุ๊บแม่งเดินฉีกผู้หญิงไปแม่งเดินทิ้งห่างมาว่ามันเดินทิ้งห่างทำไมวะแล้วกูบอกเอ้ยมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ เหี้ยโด ก็คือไม่อยากให้เพื่อนล้อแหละ
อยากให้เพื่อนล้อไม่รู้
แล้วกูเป็นคนขี้ล้อไง
ใช่ขอเพื่อนไปส่งหน่อย
อ่า
เออไปส่งเดี๋ยวกลับมากินด้วยก็เลยไปส่งกลับมาปุ๊บเอาเลยอันน่า แล้วก็ถามชื่อกูเผลอบอกชื่อไป
ทุกวันนี้ยังพูดอยู่เลย
พูดยันทุกวันนี้ ไอ้เหี้ย
โอเคตอนนั้นกูกูไปร้านเหล้าร้านเหล้ามองเทพเขาเป็นเหมือนเพื่อนของเพื่อน
เพื่อนของเพื่อน
กูยอมรับว่าเขาโอ้โหสุดอะหมายถึงว่าหน้าตาเขาอะ
อืมเป็นดาวคณะ
ประมาณนั้น
ดาวฟิลดาว
เขาก็มานั่งโต๊ะเดียวกูแล้วกูก็เมาไง
อืม
กูก็เลยหยอดเขาหยอดเล่นนั่นแหละ
ชอบหยอกล้อกัน
แต่ด้วยความเมาอะมันก็แบบถึงเนื้อถึงตัวง่ายอะ
อืม เอาปะล่ะเออ
อะไรอย่างนั้นแล้วเขาก็ย้ายมานั่งข้างกูแล้วกูก็เผลอไปโอบเอวเขาแต่ในใจกูอะไม่ได้เผลอหรอกกูอะคิดว่ากูจะโอบแหละ
อืม
เชี่ยแม่งไม่ขัดขืนว่ะ
เชี่ยมันนิ่งยังวะ
เอวบางวะ
อย่าทำเสียงอย่างนี้ได้แบบว่าแบบเหมือนมึงอยากอะ
อยากไหม ผมอยากครับแต่ในใจมีคิดไหมว่าต้องจบแม่งคืนนี้
คิด
คิดอยู่แล้วแหละ
คิดอยู่แล้วพอร้านเหล้ามันปิดอะเราก็เสนอตัวว่าเออเดี๋ยวเราเดินไปส่งป่ะที่หอแต่ว่าตอนเดินไปส่งเนี่ยกูคิดแล้วเฮียทำไงได้ได้เย็ดวะกูก็เลยบอกแป๊บหนึ่งนะกูก็เลยไปเซเว่นเลยใช่ซื้อถุงยางซึ่งกูอะตั้งใจซื้อให้เขาเห็นเลยว่ากูซื้อ
เออ ได้ปิดงานวะ แล้วเขาเห็นป่ะ
อ๋อ
เขาเห็น
แล้วรู้ป่ะว่าเขาเห็นป่ะ
เขาเห็นแล้วเขาก็ถาม
หรือไงแบบ
เออ
ดูย่อหยิบดู
บอกว่านั่นแน่เห็นนะ
เอาถ้าพูดอย่างนี้ก็คือหวานเลยเลยมึงรู้แล้ว
หวานเจี๊ยบเลยตอนนั้นคือเจี๊ยบแล้วโอ้โหเนี้ยเจี๊ยบ
โอ้ย ขนาดนั้นถึงขั้นหวานโจ๋ยมั้ง
เออเจี๊ยบแล้ว
เกินเกินเจี๊ยบไปแล้วนะ
เจี๊ยบแล้วก็ไปถึงที่ห้อง
ดูดปาก
เดี๋ยวดิตอนแรกกูไม่กล้าเว้ยกูก็นั่งอยู่บนเตียงแต่เขาเริ่มก่อน
จริงเหรอ
บุกมึงก่อนเลยฮะ
ใช่เขามาดูดปาก
เฮียโคตรเฟี้ยวเลย
ระดับดาวเลยนะ
ตอนแรกกูเหมือนฟอร์มไปเข้าห้องน้ำก่อนแหละแต่จริงๆไปล้าง
อืม อ่าลังสูตรเกงเปียกเลยเฮียฉี่นิดหน่อย
เปลี่ยนเป็นวงเลย
แล้วมันไม่มีผ้าเช็ดตัวมันจะเช็ดหมอยยังไง
เออ
ไอ้เหี้ยก็ต้องเปียกบ็อกเซอร์อยู่แล้วมันดูเดือดมากนะศึกนั้นอะแบบว่า
อืม
รอบเดียว
แล้วมึงเมาป่ะ
กูไม่เมาเว้ย
รอบ
เรากินแบบเอาสังคมเออสไตล์กินเอาสังคมเลยคนมันอะแบบเนี้ย
กูแกล้งเมา แล้วพอมันเสร็จกิจใช่ป่ะมันก็เกือบเช้าแล้วอ่ะกูลงมาหน้าหอกูเลือดเหี้ยไม่รู้เต็มเสื้อกูเลยเหมือนแบบกูไปแทงคนตายมาแบบเลือดเลือดเหี้ยมันเหม็นเขาปะวะแล้วคือตอนนั้นกูกูกูด้วยไง
ก็คือก็คือศึกศึกนี้พี่ใส่เต็มให้แล้ว
คือตอนนั้นกูไม่ได้เช็คตรงนี้ แต่กูว่า
ยักษ์สาเลยอะ
คือข้างล่างหอกูอะมันจะมีห้องน้ำใช่ป่ะ
เออ
กูถึงหอปุ๊บใช่ป่ะกูก็เลยเข้าห้องน้ำก่อนเพื่อที่จะไปเช็คหน้าเช็คอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไอสัตว์แวมไพร์มาเลยเหี้ย เหี้ยแดงมาเลยอะ แค่นั้นแค่นั้น
เท่
จีปากกับพี่
ชอบไอ้ชอบถูกใจอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็น
เฮีย มัน
one night ใช่ไหมไม่ได้แบบเป็นเอฟ
ใช่ใช่ใช่
ดับเบิลยู บี ไม่ใช่
ใช่
ส่วนน้องกูเกือบ เอฟ ดับเบิลยู บี เพราะมันโทรมาหากูอีกโทรศัพท์สั่นไอ้เหี้ยตีเห็นอ้าแม่งเห็นชื่อรับเลยมึงรับเลยมึงรับเลยใครไปรับอีกที่ กูไม่อยากคุย ก็เสียดายกูไปลบแชทแม่งเลยเข้าไปหาอีกรอบจะซ้ำมันหน่อยไม่ได้
มึงลองเนี่ยประกาศผ่านกล้องเลย
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาวันไหนไม่เอาอะไรละเอายาวๆเนี่ย คลิปนี้มีประโยชน์ไหมมัน
ไอ้ถ้าดูลึกๆมีนะอ่ะเพิ่งคิดได้เลยเมื่อกี้ว่า
เยอะ
ถ้าถ้ามองใจความของมันจริงๆอ่ะหาแก่นของมันอ่ะ
มี อ่าใช่ ลองคิดถึงถ้าคุณเป็นในโดอ่ะมันแบกรับความเสี่ยงมากนะสำหรับคนแรกอ่ะ
ถูกต้องเราเราเล่าทั้งหมดเพื่อที่จะมาจบตรงนี้แหละ
นึกออกปะ ว่าการนัดกันอ่ะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าคุณจะไปเจอคนแบบไหน
ใช่
คุณจะไปเจอคนที่ตรงปกหรือเปล่าหรือจะเจอเซอร์ไพรส์หนักหนักๆมากๆคุณอาจจะดักโดนโดนดักปล้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นไปได้อะ
อืม ถือว่าเป็นโชคดีที่เห็นเรานั่งกันอยู่ตรงนี้อยู่โลกแห่งโลกีคุณต้องระวังเอาไว้อย่างกูโดนโดนตบซับเหมือนกันนะ
เออ อ่าโดนตบทรัพย์ใช่
อืม
ซึ่งซึ่งมันไม่มีดีลนั้นไงตอนคุยกันอ่ะ
เหี้ยมี
คุณมาเล่นนอกกฎกับผมแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ย
ก็ถือว่าชกใต้เข็มขัดแหละ เราอาจจะต้องมีการยืนยันโดยการแบบวิดีโอคอลหรืออะไรกันอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
วิดีโอคอล อาจจะส่งโลให้เพื่อนก็ได้ถ้าคุณห้าสิบ
อ่าได้ได้
เออทิ้งทิ้งเอาไว้หน่อยหน่อยนึง
ห้าสิบ อืม อะไรอย่างนั้นระวังตัวให้ดีครับแค่จะบอกระวังตัวให้ดี
ใช่ใช่ใช่โอเคนั่นแหละก็ว่าวันนี้ SHOCKER BOYS ดูเพื่อความบันเทิงกันสำหรับวันนี้ SHOCKER BOYS ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูให้เป็นครับดูให้ได้ข้อคิดครับ